ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับก็ ทำไมน้องๆชอบไมค์ตัวนี้จังวะ เออ เลิกเถอะ อ่าโอเค ช่วงนี้ก็น้ำท่วมนะครับ ก็รู้สึกว่าจะท่วมไปทั่ว หลายจังหวัดนะครับ น้ำท่วมปีนี้หนักมาก ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยไม่น่าจะเท่าปีห้าสี่มั้งปีที่ผม เคยอยู่ชัยภูมิแล้วมันท่วมนะครับ ผลปรากฏว่ามันหนักกว่าเดิมนะครับ ผมมีประสบการณ์น้ำท่วมอยู่หลายครั้งนะครับ อืมแค่ในชัยภูมินี่ก็ สามสี่ ครั้งแล้วอะ ความจริงมันก็ท่วมทุกปีนะแต่ มันไม่ได้หนักเท่าปีนี้นะครับ รถมอไซค์ผมเนี่ยแบบ ขี่ลุยน้ำแล้วดับเนี่ยเป่าคาบูแล้วเป่าเป่าแล้วเป่าอีกนะกว่าจะขี่ได้เนี่ย อืมครั้งแรกเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าปีไหนแต่แถวแถวปีห้าดอทดอทดอทนี่แหละนะครับ ตอนนั้นผมพักอยู่ แถวบริเวณร้านอาหาร อากออกนะครับเออนั่นแหละแถวนั้นแหละแล้วมันจะมีลำห้วยมีอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยครับแล้วก็ท่วม ตู้เย็นบินเนี่ย ตู้เย็นบินไปละหนึ่งตู้ มาตอนที่สองเนี่ยผมไปพักอยู่ แถวแถวบ้านเจ้าของร้านอากออกอีกแล้วเนี่ย เจ้าเดิมนะไม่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 ใช่เจ้าปัจจุบัน ท่วมเนี่ยคอม คอมเน่าๆผมเนี่ย ก็ก็ไปอีกแล้วหนึ่งดอกเนี่ย โอเค มาช่วงปีห้าสี่เป็นปีที่หนักสุดๆนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าถึงช่วงนี้แล้วกัน ตอนนั้นผมเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ ร้านโออีอีนะครับร้านโออีอีอยู่ เส้นถนนซอย ถนนสถานีดับเพลิงนะครับแถวแถวโรงหนังอ่ะร้านอาหารโออีอีนะครับถ้าใครอยู่ชัยภูมิก็น่าจะรู้จักนะครับแล้วผมก็พักอยู่ เรียกว่าอะไรดีนะ ก็คือไปอาศัยอยู่กับเขานะครับคือเขาปล่อยให้เราเช่าชั้นบนนะครับชั้นสองส่วนเขาก็จะใช้ชีวิตชั้นล่างอะไร host host สักอย่าง <laughs> Family Host เหรอไม่ ไม่น่าจะใช่นะครับเออใช่ก็ได้ ประมาณนั้นนะครับแล้วทีนี้ มันก็เริ่มท่วมนะครับตอนที่ผมทำเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยมัน ก็มีเรื่องราวหลายอย่างมากนะครับ เอ่อถ้าใครเคย ฟังเด็กเสิร์ฟขี้สงสัยนะครับไปเจอพงเจอผีอะไรพวกนี้เนี่ยก็ ก็ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากตอนที่ผมเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับ แล้วทำไมซีรีส์นี้ซีรีส์ขี้สงสัยมันถึงหยุดไปนะครับ เพราะผมไม่ได้เจอผีอีกแล้วเนี่ยแปลกไหม พอผมออกจากเด็กเสิร์ฟปั๊บ ก็ไม่เจอผีอีกเลย ก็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 เลยเออหยุดอืมพอไม่เจอแล้วก็ ไม่รู้จะเอาเรื่องไหนมาแต่งนะครับโอเคกลับเข้าเรื่องน้ำท่วมนะครับ อ่าน่าจะเป็นช่วงเดือนเจ็ดนะเดือนหกเดือนเจ็ดกรกฎานี่แหละ มันเริ่มท่วมนะครับ วันแรกสองวันแรกเราก็ไปทำงานกันได้อยู่ก็ ออกจากบ้านไปทำงานตอน สี่ห้า โมงเย็นนะครับทำงานเสร็จตีสี่ตีห้าก็กลับบ้านออกไปซื้อของกงของกินอะไรได้อยู่นะครับแต่แล้วทีนี้ มันเริ่มหนักนะครับ มันเริ่ม เท่าหัวเข่านะครับ มันเริ่มขึ้นเท่าขา แล้ว รถก็เริ่มไปมาไม่ได้นะครับทางร้านก็เลยบอกเออหยุด เปิดแล้วใครจะมาแดก <laughs> ก็เลยหยุดนะครับพอหยุดทีนี้เราก็อยู่บ้านเฉยๆ อืมเงินมีนะครับรถมีแต่ จะออกไปซื้ออะไรได้ ก็ออกไปซื้ออะไรไม่ได้นะครับนอกจากออกไปซื้ออะไรไม่ได้แล้วออกไปปั๊บร้านแม่งก็ปิด พอมันปิด แล้วเราจะซื้ออะไรกินนะครับเราก็เริ่มไม่มีอะไรกินละจังหวะนั้นก็คือแบบว่า ชิบหายละ ไอ้ที่ตุนไว้เนี่ยก็มีแค่ข้าวสารนะครับกับ กับข้าวที่ไม่มีตู้เย็นใส่เนี่ยเพราะเพราะตู้เย็นพังไปละ อืมคอมก็เพิ่งซ่อมมาเนี่ยไปเปลี่ยนเมนบอร์ดมา สองสาม พันนี่แหละ ทำอะไรไม่ได้เนี่ยอยู่แต่ในบ้านออกไปข้างนอกไปหาของกิน ร้านก็ไม่เปิด และแล้วสิ่งที่เรารอคอยก็มาถึง ถุงยังชีพ ถุงยังชีพมาแล้วนะครับก็มาถุงสองถุงผมจำไม่ได้ว่าเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเป็นตายายแก่ๆนะครับอยู่กับหลานอ่าส่งหลานไปโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยจำไม่ได้ว่าผมไป อืมผมไม่ได้ไปรับเอาเองแน่นอนจำไม่ได้ว่าแฟนผมไปรับหรือว่า เจ้าของบ้านสองคนนี้ไปรับนะครับมันก็จะเป็นถุงขาวๆอืม แล้วก็จะมีโลโก้นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าพระราชทานหรือเปล่าผม จำไม่ได้เหมือนกัน ข้างในก็จะมีข้าวสารนะครับข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋อง อ่าเกลือนะครับขาดไม่ได้ครับมีกึ่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้มาคนละถุงนะครับเขาให้คนละถุงหรือเปล่าวะ ก็ประมาณนั้น แล้วตอนนั้นมันท่วมนานจัดนะครับวันที่สามมั้งถึงได้ถุงยังชีพเนี่ย เกิดได้ถุงยังชีพมา ตามชื่อถุงนะครับ ยังชีพ เกิดซัดข้าวซัดมาม่าไป ผ่านไป อ่าวันแล้ววันเล่าอืมมาวันที่สี่นะครับน้ำเริ่มเข้าบ้านไม่ความจริงมันเข้านานแล้วนะครับแต่ งวดนี้มันเข้าไปขัง พร้อมกับไส้เดือน เป็นกลิ่นที่โคตรไม่น่าอภิรมย์นะครับกลิ่นไส้เดือนเน่า ไส้เดือนก็ไม่แตกต่างจากเรานะครับมันหนีน้ำโอ้โหพูดถึงสัตว์หนีน้ำแล้ว เราจะพูดถึงอีกประเภทหนึ่งไม่ได้นะครับ งู งูแม่งเต็มบ้านเนี่ยทั้งงูทั้งไส้เดือนเออในเมื่อเราอยู่ในลักษณะที่ให้เขาเป็น host นะครับแล้วเราไปอาศัยเขาอยู่แล้วเขาเป็นแค่คุณตาคุณยายแล้วก็หลานนะครับ น้ำเข้าบ้านทำไงล่ะเขาก็มาขอให้เราช่วยนะครับอื้อหือ ไม่อยากจะคิดเนี่ยกลิ่นไส้เดือน เน่าอ่ะ แล้วจังหวะนั้นไม่มีอุปกรณ์แห้วอะไรเลยนะครับมีแค่ชามกับจาน กูวิทไปเถอะ วิทมันทั้งบัน กลัวมันจะออกหมดเนี่ยพอ เราตั้งกระสอบทรายเสร็จวิทน้ำเสร็จเนี่ยมาน้ำมันก็ไม่เข้ามาแล้วเออโอเคเรื่องที่อยู่อาศัยสบายใจไปได้ปลอดหนึ่ง ต่อมา อาหาร อืม ผมไม่มีทีวีเนี่ย แต่มีคอมพิวเตอร์ แต่ไม่มีเน็ต มีคอมก็ได้แต่ดูหนังซ้ำๆเดิมๆที่มันอยู่ในในเครื่องนี่ครับฟังเพลงเดิมๆที่มันอยู่ในเครื่อง กินข้าวนี่ครับ ก็ก็อยู่แค่นั้น ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยออกไปไหนไม่ได้เพราะน้ำมันท่วม ตายห่าแล้วเข้าวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ย จะอดตายแล้ว ไม่มีอะไรแดกเนี่ย ทีวีก็ไม่มีดู รู้สึกว่า host นี่แหละมั้งเป็นคนบอกนี่ครับ เฮ้ย พวกทหารมาแจกของอยู่ห้าแยก เขาเอารถทหารมาแจก รถถังสิอ่าฮะยานหุ้มเกราะนะครับแต่ไม่ใช่ตีนตะขาบนะก็เป็นล้ออยู่แต่มันใหญ่นะครับมันมันลุยน้ำได้อ่ะ อืม ผมอยู่ ถนนสถานีดับเพลิง เขาแจกของอยู่ห้าแยก ฟังดูก็ไม่ไกลใช่ไหม มันก็เชิงไม่ไกลนะครับเกิดถ้าใครอยู่ชัยภูมิก็อาจจะรู้อะ แต่ลองคิดดูว่าเราต้องเดินเท้าไป อ่า ฮึม เป็นไงเป็นกันเนี่ย ถ้าไม่ออกไป ก็ไม่มีแดด ออกไปแต่เช้านะครับเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเดินทางอืม ไม่ใช่ล้อหมุนนะครับตีนเดินนี่แหละเดินไปเลย เราก็สวนน้ำขึ้นไปนะครับไปทางอ่า ทางโรงพยาบาลน่ะอืมพอไปถึงสามแยกเนี่ย น้ำมันไหลลง น้ำมันไหลลงจากเส้นถนนหลักลงมาเส้นถนนที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ย ลุยขึ้นไปไม่ได้ ขนาดเรือยังขึ้นไปไม่ได้เนี่ยเรือยังติดดันกันแล้วดันกันอีกขึ้นไปไม่ได้เพราะน้ำมันเชี่ยวมาก ถนนมันต่ำกว่าเนี่ยครับน้ำมันไหล เราเป็นคน เรือมันขึ้นไปไม่ได้คิดว่าเราจะขึ้นไปได้ไหม ก็ขึ้นไปไม่ได้เนี่ยครับสุดท้ายก็ต้องย้อนกลับเสียเวลาย้อนกลับมาอีกอืม มาจนถึง ที่ทำงานอะร้านร้านโออินะมันก็เป็นสามแยกนะครับเราก็ต้องเลี้ยวเพื่อที่จะเข้าตลาดเพราะว่าเราลุยสวยนะ ลุยสวนน้ำขึ้นไปไม่ได้เออ อืมเคยเห็นคนเดินอยู่ดีๆแล้ว หายไหม เอ่อตอนนั้นผมมีแฟนอยู่นะครับ อืม มีฉายาว่าตุ๊กกี้นะครับ เธอจะตัวเล็กๆนะครับสูงมา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ห้านะครับ ก็เดินคู่ไปกันเนี่ยเดินไปด้วยกันเนี่ยครับก็เดินไป คุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าน้ำมันก็ ขนาดนี้เนาะ โอ้โหน้ำสูงมากนะครับ สักพักหาย ตุ๊กกี้หาย ตุ๊กกี้ตกท่อ <laughs> เออช่วยแทบไม่ทันเนี่ยก็ยังดีที่น้ำในท่อมันไม่ไหลเนี่ยก็แค่ตกลงไปเฉยๆก็เลยคว้าไว้ขึ้นมาทันเนี่ย แล้วเราก็ไปทางตลาด ตลาดสดชัยภูมิเนี่ยตอนนั้นน้ำก็ ขึ้นมาระดับนี้แล้ว เริ่มสูงเนี่ยแล้วเป็นอะไรที่แบบ หยีอ่ะ อีอ่ะ จินตนาการเนี่ย ทะเลวันลอยกระทงอะ เคยไปทะเลไหมหรืออาจจะเคยเห็นไหมคนไปลอยกระทงวันทะเล กูเป็นอะไรเนี่ยลอยกระทงวันทะเล <laughs> เออ อ่าลอยกระทงในทะเลนะครับมันก็จะเต็มไปด้วยขยะเนี่ยถุงพลาสติก ขยะนู่นนี่นั่นลอยเต็มเนี่ยแต่เราก็ไม่มีทางเลือก เพราะเราต้องไปห้าแยกห้าแยกโอนไอเนี่ย ลุยไป ผ่านตลาดไป แล้วเราก็จะไปถึงอนุสาวรีย์นี่ครับ เป็นวงเวียนอนุสาวรีย์เจ้าพ่อนี่ครับ ท่วมหัว จังหวะนั้นท่วมหัวนะครับคือคือท่วมหัวเลยต้องว่ายน้ำไปนะครับ แต่ถึงกระนั้นในสถานการณ์น้ำท่วมที่แบบว่ามีแต่คนเดือดร้อนขนาดนี้นะครับ ยังมีคนรู้จักใช้สถานที่แห่งนี้มารีแลกซ์และผ่อนคลาย ผมเห็นคนเล่นเจ็ตเล่นเจ็ตสกีอ่ะ อ้อมอนุสาวรีย์ คนเล่นเรือบังคับ คนพายเรือเล่น ไอ้คนเล่นเจ็ตสกีกัน โอ้โห น้ำท่วมนี่ไม่ใช่ทะเล <laughs> เอาซะมันเลยนะครับผมก็ลอยคอไปนะครับก็ว่ายน้ำไป ผ่าน องค์เอียนอายไปนะครับโรงเรียนอ่านั่นแหละผ่านไปปั๊บก็ เท้าเริ่มถึงพื้นนะครับก็ลุยน้ำต่อไปไปถึงห้าแยกนี่ครับ อืมเลี้ยวซ้ายไปไปทางแฟดอิมนะครับแฟดอิมเขาก็กำลังแจกของอยู่ตรงนั้นแหละมีข้าวปลา อาหารแห้งน้ำอะไรแบบนี้นะครับ ผมตอนนั้นเป็นเด็กเสิร์ฟ ผมก็จะยาวๆหน่อยนะครับไม่ไม่ไม่ได้ skinhead เหมือนทุกวันนี้ ใส่เสื้อถลกแขนเสื้อ ถลกขากางเกงนะครับ แบกน้ำสองแพ็ค เดินผ่านรถถัง ทหารก็ยื่นให้ยื่นให้นะครับเราก็รับแบกน้ำสองแพ็ค แฟนผมก็ถือข้าวถืออะไรเนี่ยครับเดินผ่านรถถัง นักข่าวถ่าย ช่องไหนไม่รู้แต่ผมได้ออกข่าว <laughs> มีคนเห็นแล้วก็จำได้เนี่ยครับก็เลยมาบอกผมเออ โอเค ต่อไปนะครับทีนี้เราก็ขากลับเราจะไม่กลับทางเดิมนะครับเพราะมันไกลคราวนี้เราจะกลับทางบ้าน เอืองอ่าวเนี่ยบ้านบ้านเมืองอ่าวอ่า มันจะใกล้กว่าเพราะมันลัดเนี่ยตอนแรกเราก็ว่าจะมาจากทางนี้แหละแต่น้ำมันเชี่ยวน้ำมันไหลลงเนี่ยเราสู้น้ำไม่ไหวก็เลยจะกลับทางนี้แหละ แบก ผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง แฟนเก่าผมมันคิดอะไร ได้ก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเธอ แวะหมู่บ้านนี้หน่อยไหมแวะทำไมอ่ะพักเหนื่อยเหรอหรือว่าเขามีของอะไรจะให้เรา ทวงเงิน หน้าสิวหน้าขวานนะครับกำลังแบบว่าบ่ายสามบ่ายสี่แล้วกำลังจะเย็นแล้วนะครับแฟนผม ทวงเงิน อ่าแวะทวงเงินโอเคไม่เป็นไรอ่ะแวะทวงเงิน แล้วก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับโดยตลอดสองข้างทางเนี่ยก็จะเห็นคน เดินไปเดินไปแล้ว หายลงไปในน้ำอยู่เป็นระยะระยะนะครับ อืม ออกเจ็ดโมงเช้านะ กลับถึงที่พัก ห้าโมงเย็น เพื่อที่จะไปเอาน้ำสองแพ็คกับข้าวสารอาหารแห้งอีกสองถุง โคตร hardcore แต่เขาว่ากันว่าปีนี้เนี่ยครับหกสี่เนี่ยมันหนักกว่าปีที่ผมอยู่อีกแล้วนะครับ ถึงตอนนี้บ้านผมจะอยู่ที่สูงนะแต่ร้านกาแฟนะครับ ของเจ๊จอยโสดคอฟฟี่เนี่ย เละ ตอนนี้เละแล้วนะครับ ก็ภาวนาให้มันลดเร็วๆเนี่ยภาวนาให้มีคนมาแก้ไขรีบๆหาทางให้น้ำมัน ออกไปจากเมืองให้เร็วที่สุดเนี่ย แต่อย่าสวดมนต์นะ ไม่มีบทสวดมนต์บทไหนบอกว่ามันจะไล่น้ำท่วมได้ <laughs> ว่าไปนู่นไหม โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แค่อยู่ในชัยภูมินะครับผมกลับไปอยู่ไทยสงฆ์ ผมก็ไปเจอน้ำท่วมอีกเหมือนกัน เออเอาไว้เล่าข่าวหน้าแล้วกันเดี๋ยว ตอนอยู่บ้านเช่าผมเคยเล่าไปแล้วนี่หว่า อ่ะโอเคไม่เป็นไร ไปละบายสวัสดีครับเย้